จากคนที่ไม่มีอะไรเลยแม้แต่อนาคตบ้านโดนยึดรถโดนยึดมันจะซื้อข้าวให้ลูกกินไม่มีต้องเอาลูกออกจากโรงเรียนภรรยาจะติดคุกเพราะคาดีเช็คเด้งแล้วผมก็ตัดสินใจทําธุรกิจดีๆใช่พี่ก้องแม่งเปิดมาเพื่อช่วยพวกเราอ่ะเออแาคำพูดพี่ก้องนะผมจะมาย้ำเตือนให้พี่ยศฟัง ทำไมเราถึงเปิดบริษัทอินดีมขึ้นมาเราไม่ได้เปิดบริษัทอินดีมขึ้นมาเพื่อที่จะให้ผู้บริหารร่ารวยอย่างเดียวเพื่อจะให้ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่น่าภาคภูมิใจของคนไทยไม่ใช่เงื่อนไขแรกของเราเลยคืออยากจะช่วยให้คนปลดหนี้ได้เราตั้งโปรเจกต์ขึ้นมาเป็นโปรเจกต์ปลดหนี้เพราะคนเป็นหนี้มีปัญหาเยอะมากแล้วเมื่อตั้งเป็นโปรเจกต์ปลดหนี้แสดงว่าคนอยากรวยไม่ค่อยอยากเข้ามาคนที่มีสตังค์อยู่แล้วก็ไม่ค่อยอยากเข้ามาครับแต่ถามกันตรงๆถามกันจรงิงๆพี่ๆน้องตอบหน่อยดิระหว่างคนร พี่ว่าในประเทศไทยเราอะกลุ่มไหนเยอะกว่ากันโอ้โหไม่น่าถามรู้กันอยู่แล้วเพราะเราก็เป็นหนึ่งในนั้นแล้วเพื่อนๆรอบตัวลองหันซ้ายดิลองหันขวาดิลองนึกชื่อขึ้นมาดิเขาเป็นคนไม่มีนี้สินหรือเขาเป็นคนที่อยากจะหมดหนี้สินแล้วพี่ต้องกลัวผมจะลืมด้วยความที่ผมได้สตังค์มาเยอะเอาจริงๆผมได้เงินเยอะกว่ารายได้ผู้บริหารผู้บริหาร5ท่านรวมกันกําไรจากอินดีมได้ไม่เท่าที่ผมได้เงินมา นั่นแสดงออกมาได้อย่างหนึ่งชัดเจนครับว่าบริษัทแผนการตลาดจ่ายของบริษัทเนี่ยเขาให้ใครมากกว่ากันให้สมาชิกมากกว่าครับมันก็เป็นการพิสูจนะ์ฮะว่าเขาเปิดบริษัทขึ้นมาเขาจะต้องมีผลกําไรมีผลประกอบการที่ไม่ทําให้บริษัทเจ๊งแต่รายจ่ายส่วนใหญ่ของบริษัทอยู่ที่โบนัสของพวกเราครับนี่คือหัวใจของเขาเลยนี่คือสิ่งที่บริษัทเขาอยากจะให้สําคัญที่สุดเลยนั่นคือความหน้าตาคมิใจมันเป็นหนึ่งในบริษัทที่ออกดาบแผนการตลาดมาช่วยสมาชิกจริงๆภารกิจของเราคืออะไรหนึ่ง ปลดหนี้ให้กับตัวเองและครอบครัว 2. ช่วยเหลือทีมงานที่เข้ามาร่วมกับเราปลดหนี้ 3. ช่วยให้คนทั่วๆไปไม่ว่าจะเป็นในในภาคภาคส่วนไหนก็ตามแต่ช่วยเขาตามกําลังที่เรามีผมเรียกมันว่าช่วยสังคมครับเมื่อเราปลดหนี้ได้เมื่อเราช่วยคนในองคอ์กรเราปลดหนี้ได้เราจะมีเหลือเมื่อเรามีเหลือเราก็ไปช่วยสังคมได้ผมมีทีมงานรายได้ที่มีมีตังอยู่แล้วหลักสิบล้านเนี่ยสมัครเข้ามาทําอ e ินดีมด้วยผมก็ถามว่าพี่ต้องการปลดหนี้เหรอเออเปล่าไม่มีหนี้แล้วพี่ต้องการอะไรที่พี่เข้ามาเนี่ย คือต้องบอกกันต,งตรงๆว่าไอ้เงินที่ผมได้มากับครอบครัวผมเนี่ยผมทําบุญได้ยังไม่เต็มที่เท่าที่ผมพึงพอใจผมช่วยสังคมได้ยังไม่เต็มที่เท่าที่ผมพึงพอใจแต่เลือกที่จะมาสร้างอินดีมสร้างผลลัพธ์จากอินดีมแล้วก็ไปช่วยสังคมด้วยเงินอินดีมแล้วพี่ๆน้องๆอง่ะมี3ามข้อนี้เหมือนผมไหมถ้าเกิดว่าเรามีเป้าหมาย3ข้อนี้เหมือนกันหรือแค่คล้ายๆกันผมว่าเราเป็นประเภทเดียวกันครอบครัวต้องกดนี่ได้ช่วยให้ทีมงานในองค์กรกดนี่ให้ได้แล้วก็ลงมืช่วยสังคมซะ ยศเห็นแกตัวเกินไปเปล่าเอาช่วยสังคมมาเป็นทันแรกได้ไหมคือถ้าเกิดพีนน่น้องยังมีนี่อยู่นะเห็นแกตัวเถอะ <c oughs> ตั้งเป้าหมายก็คือจะทาให้ตัวเองหมดหนี้สินจะช่วยคนปลดหนี้แล้วก็จะเอาส่วนที่เกินมาส่วนที่เหลือช่วยเหลือสังคมครับผมไปนึกถึงวันที่ผมตัดสินใจทําอินดีมวันแรกที่ผมไม่มีเงินซื้อข้าวให้ลูกกินแล้วภรรยากาลังจะติดคุกสิ้นเดือนผมไปนึกถึงวันนั้นมันเจ๊งเลยฮะ ผมเดินทางมาไกลในอินดียจากคนที่ไม่มีอะไรเลยแม้แต่อนาคตบ้านโดนยึดรถโดนยึดเงินจะซื้อข้าวให้ลูกกินไม่มีต้องเอาลูปออกจากโรงเรียนภรรยาจะติดคุกเพราะคดีเช็คเด้งในในเวลา30วันแล้วผมก็ตัดสินใจทำทริจอินดียใช่พี่กล้องแม่งเปิดมาเพื่อช่วยพวกเราะเออว่ะ เอออินดีแม่งเปิดมาเพื่อเปลี่ยนชีวิตคนแบบผมจริงๆเปลี่ยนชีวิตคนที่แบบมีปัญหามากๆแล้วก็ทําให้เขากลายเป็นคนร่ํำรวยได้วันนี้ผมมีรายได้เดือนละเป็นล้านน่ะพี่น้องจากวันแรกที่ผมทำเปนหึงวันนี้ผมมีรายได้รวมอยู่สามสล้านนะพี่ไม่ต้องมีเงินหลายล้านต่เพื่อไปซื้อที่แล้วให้มันกลายเป็นแคสซี พี่ไม่ต้องแบบมีสตุ้งสตังมากมายไปซื้อตราสารมาเก็บพี่ไม่ต้องเป็นเจ้าของโรงแรมพี่ไม่ต้องเป็นคนทําอสังหาพี่ไม่ต้องมีมรดกตกทอดพี่ไม่ต้องมีอะไรเลยพี่ใช้เพียงมนุษย์นั่นคือสินทรัพย์และทรัพย์สินสําหรับการสร้างแพสซีฟอินคัมในงานเครือข่ายนี่คือหนทางเดียวของคนจนที่จะสร้างแพสซีฟอินคัมได้คือต้องใช้มวลชนคนใต้องค์กรใช้แรงมันก็กลายเป็นแ c t i v e หยุดเมื่อไหร่ก็ตายเมื่อนั้น ใช้แรงมา20ปี30ปี40ปีแล้ววันนี้หยุดเมื่อไหร่ตายเมื่อนั้นเหมือนกันมีทรัพย์สินของเราถูกต้องฮะขอบคุณนะฮะสมาชิกทุกคนผู้สนใจทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวอินดีนนะครับเรามาเริ่มต้นพร้อมๆกันนะวันนี้เป็นต้นไปสวัสดีครับบายยรักทุกคนนะจ๊ะ